ครับสวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับกับเสือหลงสามเล่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับผมจะพาพี่น้องไปดู ที่จากรัฐฉานเหนือก่อนนะครับที่มีการสู้รบกันอยู่ทุกวันนะครับ ก็เกิดการสู้รบก็เป็นทาง อา ซี เอส และ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับก็ รวมทั้งทหารพม่าด้วยนะครับที่ เต็มได้รวมกลุ่มสี่กลุ่มไปโจมตีทาง อาร์ ซี เอส กลุ่มเดียวนะครับ ก็มีการสู้รบกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการสูญเสียอยู่ หลายคนนะครับทางทางกองกำลังด้านอมสี่กลุ่มนะครับ ก็จะมีกลุ่มพม่าและกลุ่ม ยู ดับเบิลยู เอส เอ แล้วก็ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ นะครับคือพม่าและบ้าแดงคือปะลองตะอาง แล้วก็ไทยใหญ่และจานเหนือนะครับที่ไประรวมกลุ่มหลายๆกลุ่มมาโจมตีของกองกำลังทหารอาเซียนรัฐฉานใต้ ที่ได้ถอยแล้วถอยอีกถอยแล้วถอยอีกทำให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อพยพและหนีไป อยู่ต่างจังหวัดและ หนีไปว่านเดินและ จากไร่จากนา ตอนนี้ก็เป็นตอนทำไร่ทำนาครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่ได้ทำไร่ทำนา แล้วแถมไม่พอทางทหารพม่าและวางขับจิตวัคซีนที่วัคซีนที่ไม่ใช่ของจริงนะครับแต่ว่าฉีดแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับวัคซีนก็อาจจะเป็นยาที่ฆ่ากันก็ว่าได้นะครับ ถ้าคนไหนไปฉีดนะครับวัคซีนของพม่านี่จะเสียชีวิตอย่างเร็วนะครับไม่มีทางที่จะป้องกันโควิดได้นะครับตอนนี้ก็โรคโควิดก็กระจัดกระจายเต็มทั่วในประเทศพม่าแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าทาง เอส พี พี ก็ไปได้รวมคนกลุ่มต่างๆที่มารบกับทางอาเซียนของเจ้าศึกรัฐฉานใต้ครับ ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับต้องหนีวัคซีนหนีการสู้รบ หนีการกดขี่รังแกของจาก เอส พี พี ที่ได้รวมกองกำลังเผ่าอื่นมากดขี่นะครับทำให้พ่อแม่ประชาชนต้องเกิด ความทุกข์ลำบากขึ้นทุกวันนะครับหากินเรื่องของปากท้องก็ลำบากขึ้นนะครับแถมไม่พอครับไปเก็บเกณฑ์ทหารนะครับเป็นลูก ประชาชนได้เป็นเป็นประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับถ้า เป็นผู้ชายนะครับจะจับหมดจะจับไปเป็นทหารหมดนะครับจะเอามาฆ่าพวกเดียวกันเองครับทางทหาร เอส พี พี ทำแบบนี้มาเลยตลอดนะครับ แล้วแถมไม่พอไปได้รวมกลุ่มทหารพม่ากลุ่มบ้าแดงกลุ่มตะอาง ที เอ็น แอล เอ ประลองนะครับทำให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องทิ้งบ้านเดินหนีไปอยู่ต่างจังหวัดทำให้ อยู่ทุกข์ลำบากไม่กล้ากลับบ้านกล้าไปอยู่บ้านนะครับไม่กล้าไปทำไร่ทำนานะครับพี่น้อง นี่ครับทางทหาร เอส พี พี ทำ เพื่อประชาชนไม่ใช่นะครับทำเพื่อผลประโยชน์และรับจ้าง และรับใช้ของพม่า อย่างชัดเจนนะครับแล้วทางอาวุธและค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีการสู้รบกันก็เอามาจากพม่าหมดนะครับ เวลาสู้รบไล่แล้วชนะมาแล้วก็เป็นของพม่าหมดครับไม่ใช่เป็นของ เอ เอส พี พี ครับ นี่ครับเพราะว่าทำเพื่อประชาชนไม่ใช่ครับ เพราะว่าเป็นทหารรับ รับใช้และรับจ้างครับ รับจ้าง เผด็จการของ ทหารพม่าและมินออนไลน์นั่นเองนะครับ แล้วแถมไม่พอนะครับตอนที่ทหารอาเซียถอนหลอยโหนให้แล้วก็ไปกดขี่ประชาชนในพื้นที่และในหมู่บ้านต่างๆนะครับทำให้ชาวบ้านที่ในหมู่บ้านต่างๆนั้น ไม่กล้าพูดไม่กล้าปากไม่กล้าออกเสียงอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ขู่อย่างเด็ดขาดเลยนะครับถ้า ในโทรศัพท์มือถือคนใดคนหนึ่งที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มีรูปภาพของทหารอาเซียหรือมีการติดต่อและที่ชาญกันอย่างไรก็ จะทำการประหารอย่างเดียวนะครับทาง เอส พี พี จะข่มขู่และบังคับกับประชาชนอย่างนี้มาเลยตลอดนะครับ ก็วันนี้มีพวกกบฏมินออนไลน์หลงทางมา ทางรัฐฉานเหนือ เดินทางขึ้นมาทางภาคเหนือของรัฐฉานที่เมืองแตงหลี่ใกล้กับหนองสามผู้จึงได้มาเจอกับกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ที่ได้ตั้งท่ารับการมาของพวกกบฏมินออนไลน์จึงได้เกิดการสู้รบกันเกี่ยวกับเรื่องนี้สายวันนี้เมื่อในเวลาประมาณ สิบโมงเช้าพวกกบฏมินออนไลน์ได้พากันขึ้นมาทางนี้ที่ว่านหลงเงินได้ไล่เจอกันกับพวกกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ซึ่งได้ตั้งท่ารับอยู่แล้วจึงได้เปรียบ และพวกกบฏมินออนไลน์ต้องพากันหนีกระเจิญไปและเสียหายเป็นจำนวนมาก จำนวนตัวเลขยังไม่ทราบแน่ชัด และอีกที่หนึ่งที่เมืองตะมูก็กองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่เกิดการสู้รบกันกับ พวกกบฏมินออนไลน์จนทำให้พวกกบฏมินออนไลน์เสียชีวิตไปสี่ราย จาก พี ดี เอฟ ปลอดภัยดีและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ วันนี้ที่เมืองมินตัสก็มีการเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับที่ รัฐฉะเกียนกลุ่ม พี ดี เอฟ ได้บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจแห่งหนึ่งมีอยู่ทางด้านตะวันตกตอนล่างของเมืองมินตัส เกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้กลุ่ม พี ดี เอฟ ของเมืองมินตัสจำนวนหนึ่งได้พากันยกกองกำลังบุกโจมตีสถานีตำรวจแห่งนี้ ซึ่งมีกองกำลังอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาย ตอนนี้นั้นรู้แต่สามารถยึดมาได้แล้วจน ตำรวจนั้นเสียชีวิตไปหมดหรือหนีไปหมดหรืออย่างใดนั้นยังไม่ทราบส่วนกลุ่ม พี ดี เอฟ นั้นเสียกำลังพลไปหนึ่งนายว่าอย่างนั้น ส่วนที่เมืองมินตัสนั้นได้ทำข้อตกลงหยุดยิงเมื่อในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาได้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็ได้นำสิ่งของมาช่วยเหลือ จากเมืองมินตัสเมื่อไม่กี่วันผ่านมานี้ แต่ เนื่องจากว่าไม่ได้รับความสะดวกจากพวกกบฏมินออนไลน์ตามที่รับปากคาดหวังว่าได้ไปช่วยเฉพาะในเมืองที่วัดและที่วดคิด แค่ที่สองที่เท่านั้นเอง นอกจากนั้นก็เหมือนเอาไปกองไว้เฉยๆเลยเหมือนไม่มีเป้าหมายจาก ความต้องการที่ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ให้ถึงมือผู้เดือดร้อนจริงๆหรือผู้ลี้ภัยจากการสู้รบว่าอย่างนั้น ก็เกิดการสู้รบก็ได้อพยพไปหนีอยู่ในป่าและไป ทุกข์ทรมานอยู่ในป่าข้าวน้ำอาหารการกิน ยุกยาอะไรต่างๆก็ขาดแคลนนะครับไม่มีกินไม่มีใช้ ก็ โดนพวกกบฏมินออนไลน์ ตัดเส้นทางหรือไม่อนุญาตให้ผ่านแล้วก็ทำให้ ประชาชนที่อพยพออกจากหมู่บ้าน หรือไปอยู่ตามป่าตามเขาต่างๆนั้น ไล่ส่งผลกระทบ ขาดแคลนอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ จงจานเหมือนกันนะครับก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะครับก็อย่างไรก็สู้ๆไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนี่ครับการกระทำของทหารพม่าทำกับทุกเผ่าทุกคนที่มีอยู่ในรัฐฉาน และรัฐต่างๆไม่ว่ารัฐกะขินรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะยา รัฐฉานทุกที่นะครับที่พกกบฏ มันออนไลน์ตัดเส้นทางไม่ให้ เข้าน้ำปลาอาหารต่างๆไปถึงได้นะครับ ก็เรื่องการสู้รบก็เกิดขึ้นทุกวันนะครับที่รัฐฉานก็เกิดขึ้นทุกวันเพราะว่าทาง ทหารพม่าเล่นเกมและเล่นงานของคนกลุ่มต่างๆที่มีอยู่ในรัฐฉานนะครับ นี่ครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์นั้นเขาไม่อยากให้มีกลุ่มต่างๆที่ ลุกขึ้นมาต่อสู้และขัดขืนทาง พวกกบฏมินออนไลน์ที่บ้าอำนาจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ